เห็นของไหมหาไม่เจอ เห็นไหมไอ้ที่เล็กๆหาไม่เจอ เพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้ว ว่าด้วยเรื่องของกระเป๋าของผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงแต่ละคนก็จะมีกระเป๋าใช่ไหมคะ แต่ละวันแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็หาของอยู่แต่ว่ามันของเล็กๆนะ เราเก็บไว้ในกระเป๋าใช่ไหมคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเวลาจะหาของกว่าจะหากว่าจะเจอนะคะ กระเป๋าผู้หญิงเนี่ยมีปัญหาตลอดเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่อยากรู้ผู้หญิงแต่ละคนทำไมถึงต้องมีกระเป๋าหลายใบ แล้วบางครั้งเนี่ยเวลาเราเลือกกระเป๋าใช่ไหมแต่ละวันก็จะต้องให้เข้ากับชุดเข้ากับสีเสื้อเข้ากับเทศกาลเข้ากับกิจกรรมที่จะไป แต่ว่าตรงนั้นก็ไม่เป็นไรละไม่ว่ากัน แต่ที่สงสัยมากๆมากที่สุดนั่นก็คือว่าทำไมผู้หญิงแต่ละคนมีกระเป๋าแล้วหนึ่งใบอย่างนี้ใช่ไหมแล้วในกระเป๋าจะมีกระเป๋าของกระเป๋าของกระเป๋าอยู่ข้างในนั้นด้วย เป็นไหมคะเพื่อนๆ เหมือนอย่างเงี้ยหนึ่งใบใช่ไหมจะมีกระเป๋านี้อีกหนึ่งใบ นับนะ กระเป๋านี้อีกหนึ่งใบ แล้วก็กระเป๋านี้อีกหนึ่งใบ เท่าไหร่แล้วเอ่ย นับให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะถาม แล้วก็แล้วก็มีกระเป๋านี้อีกหนึ่งใบ ตอนนี้นับได้กี่ใบแล้วเอ่ย สี่ใบค่ะ สี่ใบหนึ่ง สอง สาม และสี่ ยังไม่นับใบนี้นะ นี่ใบหลัก ห้าใบ อยากรู้กันจังเลยเพื่อนๆ มีกระเป๋าหลายใบเพื่อ ใบเดียวพอไหม และใบเดียวอ่ะสิบก็เยอะแล้วนะ เพื่อนๆคะ ลองนับดูซิว่าในกระเป๋าตัวเอง มีกระเป๋าใบเล็กๆๆแอบอยู่ข้างในนั้นอีกกี่ใบ และอยากรู้ว่าทำไมต้องมีหลายใบ ใบเดียวใส่ไปในนั้นทุกอย่างจบได้ไหม อยากรู้บอกหน่อยนะคะ อยากรู้จริงๆ แต่ตัวเองก็งงตัวเองเหมือนกันค่ะ ห้าใบเนี่ยใส่ไปเพื่อ บอกหน่อยนะ